สวัสดีค่ะ การหาเงินโดยใช้การตลาดออนไลน์มันคืออะไรกันแน่ วันนี้มาดามฟินนี่อยากจะมา ชวนคิดนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ แชร์ประสบการณ์ละกันกับความคิดเห็นมุมมองส่วนตัวนะคะ เผื่อว่าพวกเราที่ดูอยู่จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายนะคะ พร้อมฟังขอให้พิมพ์เลข 5ละกัน กดหัวเราะนะคะ แล้วก็ขอแชร์1ครั้ง เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนฝูงนะคะ เผื่อว่าแบบคือมันกระจ่างแจ้งขึ้นเนี่ย เราจะได้เลือกทำอะไรให้มัน โอเคขึ้นนะคะ ถ้าเราเพิ่งเคยเจอกันมาดามฟินนี่เป็นกูรูที่ออมมันนี่ชอบพูดชอบคุยชอบเขียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินงานชีวิตธุรกิจ อยากให้คนที่ติดตามกันเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้เงินเป็นเก็บเงินเก่งแล้วก็มีความสุข ดังนั้นถ้าคุณพร้อมฟังพิมพ์เลข 55555 นะคะ กดหัวเราะแล้วก็กดแชร์ การตลาดออนไลน์คืออะไรกันแน่ หาเงินนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจ ซึ่ง มาดามจะชอบพูดอยู่4เรื่องถูกไหมหาเงินใช้เงินเก็บเงินมีความสุข วันนี้เป็นหัวข้อของการหาเงิน ซึ่งพวกเราอ่ะ สนใจมากที่สุด ดังนั้นใครแชร์วันนี้ก็ขอให้ หาเงินง่ายๆ มีวิธีการหาเงินที่ดีกับตัวเอง ดีกับคนอื่น พร้อมฟังพิมพ์5 สวัสดีคุณจำรัดนะคะ สวัสดีคุณโอค่ะ นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยเพราะว่าภารกิจเยอะนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่มีโอกาสมีเรี่ยวมีแรงจะมาหาพวกเราเสมอๆ พร้อมยัง พร้อมฟังพิมพ์5 พร้อมคุยกันพิมพ์5 ขอ1แชร์ ใครแชร์ขอให้ รวยง่ายหน่อย เพราะว่า ว่องไวนะคะ แชร์สิ่งดีๆเก่ง ส่วนใครฟังแล้วเฉยๆนะคะ เวลาทำอะไรมันก็จะเฉยๆ ดังนั้นอยากเจอแบบไหน เป็นคนแบบนั้นก่อน โอเคป่ะ อยากให้มีคนมาบีกับเราแบ่งปันเรา เราก็ต้องเป็นแบบนั้นก่อน คุณอยากทำอะไรแล้วส่งผลรวดเร็ว ก็จงเป็นคนแบบนั้น คุณเป็นยังไงคุณได้แบบนั้น ใช้คำนี้นะ มันจะเร็วจะช้า แต่มันจริงเสมอ เข้าใจเรื่องนี้พิมพ์5ค่ะ ยังไม่ได้แชร์แชร์ค่ะ หัวใจและยิ้มกดได้กดเหมือนเดิมกดฟรีนะคะในวันนี้ การตลาดออนไลน์มาดามใช้คำให้ง่ายที่สุดให้พวกเราเข้าใจนะคะ มาดามจะพูดอยู่5เรื่อง กี่เรื่องคะ 5 ได้ยิน พิมพ์ได้ นิ้วยังใช้การได้ พิมพ์5ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะอายาสวัสดีค่ะครูชัย กราบงามๆสวยๆให้กับผู้ชายเก่งที่ลูกดกนะคะ ในอายุเท่านี้ความสามารถ ล้นเปี่ยมมาก สวัสดีนะคะ แซวครูบาอาจารย์ก็เอาไว้ นะ วันนี้มาดามจะพูดเรื่องง่ายๆนะคะ แต่ถ้าอยาก advance ไปหาครูชัย เห็นไหม อยู่เป็น วันนี้ในมุมมองของมาดามนะคะ การตลาดออนไลน์ คำว่าการตลาดสำหรับมาดามนะ มันคือวิธีการที่ทำให้คนเจอเรา ถูกปะ คือวันนี้เราขายของเราทำธุรกิจเราขายอะไรก็ตามเหอะ คุณจะทำยังไงให้คนรู้ว่ามีคนอยู่ คนรู้ว่ามีคุณอยู่ในโลกใบนี้ การตลาดสำหรับมาดามฟินนี่คือวิธีทำให้คนเจอเรา เข้าใจพิมพ์5ยังไม่ได้แชร์แชร์ สวัสดีค่ะ ครูชัยครับ กราบสวัสดีไปถึงนะคะ คุณหญิงด้วยนะคะ ภรรยาที่รักแม่ของลูก เขาเป็นแฟนคลับมาดาม เราก็มีมารยาทสิ เข้าใจยัง การตลาดคือวิธีการที่ทำให้คนเจอเราค่ะ ทีนี้มาดามอยากชวนคิดต่อนะคะ ไลฟ์วันนี้จะสั้นๆกระชับไม่เยินเยอะ เพราะว่ากูมีอะไรทำอีกเยอะ <laughs> ต้องรีบไป พอเขา การตลาดคือทำให้คนเจอเรา คำถามของมาดามคือ เขาเจอเราเท่ากับเจออะไร วันนี้คุณอยากให้คนเจอคุณมากเลย คุณทุ่มงบ คุณไปเรียน คุณนั่นคุณนี่ คุณอยากให้คนเจอคุณมากๆเลย ประเด็นคือคนเจอมึงแล้วเขาเจออะไรอะ ลองหยุดคิดนิดนึงนะ อยากให้คนเจอเรา อยากให้คนเห็นเราเยอะที่สุดเลย แต่เขาเจอมึงแล้วเขาเจออะไร เขาเจอสิ่งดีๆไหม เขาเจอสิ่งที่น่าสนใจไหม เขาเจอสิ่งที่น่าไปต่อไหม หรือเขาเจออะไรก็ไม่รู้ กดหัวเราะค่ะ นึกออกป่ะ สวัสดีคุณมนนี่นะคะ สวัสดีคุณจิราพรนะ สวัสดีครูชัย <laughs> คือเรามีคำถามเสมออ่ะ คุณเคยเห็นแอดประหลาดๆป่ะ ซึ่งถ้าคุณเห็นแล้วคุณเฉยๆนะ แอดนั้นน่ะ Facebook มันก็จะเรียนรู้นะเว้ยว่ามันเป็นแอดที่ไม่ดีหรอก แล้วคุณก็จะต้องใช้สรรพกำลังใช้เงินเยอะหน่อย แต่ถ้ามันเป็นแอดที่ดี ยิงไปแล้วแบบคนสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย Facebook เขาก็จะช่วย เพราะว่าเขาไม่อยากให้แพลตฟอร์มหรือถิ่นที่อยู่เนี้ยมันเป็นถิ่นที่อยู่ที่มันต่ำตม เข้าใจป่ะ ดังนั้นอะไรที่มันมีคุณภาพอะไรที่มันน่าสนใจ เขาก็จะส่งเสริมให้คุณอยู่ง่ายทำงานง่ายขึ้น แต่ถ้าสิ่งที่คุณอ่ะอยากให้คนไปเจออ่ะ คือต่ำตม คือไม่น่าสนใจ คือ โอ๊ย ไร้จุดขายโดยสิ้นเชิงเงี้ย Facebook ก็ไม่สนับสนุน ดังนั้น Facebook อยากได้ตังค์คุณไหมก็อยากได้ แต่คุณอาจจะต้องแบบเข็นหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย งบการตลาดที่คุณทุ่มไปกับยอดขายหรือผลลัพธ์ที่กลับมา คุณอย่าโทษมาร์กอย่างเดียว เราต้องดูตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราอยากให้คนเจอเราเยอะๆ เจอเราเท่ากับเจออะไร นึกออกป่ะ ใช่ป่ะ คุณ Real Wealthy สวัสดีคุณณัฐกรค่ะ มันต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ไง อยากให้คนเห็นเยอะๆค่ะ คือเห็นมึงแล้วคือเห็นอะไรอะ ถามตัวเองนะคะ แล้วตอบให้ได้ โดยที่คำตอบเนี้ย มันไม่ควรมโนเอาเอง คุณควรจะดูจากผลลัพธ์จริงๆว่าแบบ คนเห็นเราแล้วเงียบกริบไหม หรือมียอดขายไหม ถ้ามันทั้งเงียบทั้งไม่มียอดก็คือต้องพิจารณาตัวเองว่าคนเห็นจริงเว้ย reach คือการที่คนเห็น แต่เห็นแล้วไม่เกิดอะไรก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่า แล้วเราเอาอะไรไปให้เขาเห็นนะคะ นึกออกป่ะ ไปต่อ แชร์หรือยัง แชร์แล้วบอกด้วยว่าแชร์ ดังนั้นเนี่ยสำหรับมาดามนะ เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณขายอะ สำคัญมากกว่าเท่ากับ การตลาดที่คุณจะให้ความสำคัญ เข้าใจเรื่องนี้กดหัวเราะอีกครั้ง กดหัวใจก็ได้ แล้วพิมพ์ด้วยว่าเข้าใจ ก่อนที่จะวิ่งไปเร่ขายนะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีโบราณก็คือเหมือนกับ คุณ ขับรถออกไปอ่ะขายกับข้าวอ่ะ ก่อนที่จะวิ่งไปตามหมู่บ้านแล้วก็บอกกับข้าวไหมครับกับข้าวอ่ะคือมึงดูด้วยว่าหลังรถมึงขายอะไร กับข้าวนั้นคนเดินออกมาจากบ้านแล้วมาดูน่าซื้อไหมหรือคนออกมาเยอะเลยมามุงแต่แบบ เน่าหนอน คือคุณภาพไม่ได้ บรรจุภัณฑ์หีบห่อก็ไม่ดีแล้วสิ่งที่เลือกมาขายก็ไม่ได้ดูเลยว่าตรงกับความต้องการของคนในหมู่บ้านนั้น สมมุติคุณไปหมู่บ้านที่เขารายได้ไม่เยอะแต่คุณเอาแต่ของแบบราคาสูงไปขายก็คือไม่ตรง ครั้งต่อไปเขาจำเสียงคุณได้คุณเรียกไปกับข้าวไหมครับกับข้าวเขาก็ไม่ออกมาแหละเพราะเขาจะบอกว่าเขาซื้อไม่ไหวหรอกเจ้าเนี่ย หรือว่าคุณขับเข้าไปถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านคนมีตังค์ใช่ป่ะแล้วเขาให้คุณเข้า แต่คุณมีของที่แบบแพ็คไม่สวยหรือดูไม่สะอาดไม่ถูกใจเขาอย่างเงี้ยครั้งหน้าเขาจำเสียงคุณได้คุณไปเขาก็ไม่ออกมาแล้วเป็นต้นดังนั้นวันนี้นี่คือสิ่งที่มาดามอยากเอามาพูดให้คุณเห็นภาพว่าการตลาดคือทำให้คนเจอเราแต่เขาเจอเราแล้วเขาเจออะไร ดังนั้นสิ่งที่คุณขายสิ่งที่คุณทำ สำคัญมากกว่าเท่ากับ การตลาด เคลียร์ไหม ดูสด 30-40 คนเนี่ยกับพิมพ์อยู่ไม่กี่คนเข้าใจพิมพ์เข้าใจสิคะ แล้วแชร์หรือยัง ขอกดหัวใจสำหรับคนที่พิมพ์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่มทำงานแล้วขับรถอยู่นะคะกดหัวใจเบาๆให้ดิฉันรู้ว่ายังมีคนดูอยู่ จะได้พูดให้จบ <coughs> เนาะ ต่อมาก็คือ ดังนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงว่าจะหาเงินบนออนไลน์การตลาดนั่นนี่นั่นนู่นอะค่ะเราก็ต้องกลับไปที่ back to basic อะเราทำธุรกิจอะไรวะเราขายอะไรวะเราขายใครวะ เราวิธีการที่เราจะนำเสนออะวิธีการที่เราจะไปเจอคนอะอันไหนที่มันเหมาะกับเรากันแน่ เราเหมาะจะไปอยู่ใน Facebook เราเหมาะจะไปลุย YouTube นำเราเหมาะจะไปลุยที่แบบใช้ IG นะคะ หรือเราควรจะไปโผล่บ่อยๆ หรือใช้งบกับ ใน Google Search ซึ่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ของลูกค้าคุณ แต่ทีนี้คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณควรจะใช้อันไหนหรือใช้เงินกับอันไหนเยอะที่สุด ถ้าคุณไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ย ทำอะไรแล้วก็ขายใคร ดังนั้นเรื่องพวกนี้ถ้าคุณได้ยินบ่อย อย่าเบื่อ อย่าสักแต่เรียน อย่าสักแต่ว่าเห็นอะไรน่าสนใจแล้วก็ไปเรียน สิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญและกลับมาดูอยู่เสมอคือ เราทำอะไรเราขายอะไรลูกค้าเราเป็นใครกันแน่ แล้วเราถึงจะเลือกทางไปที่ไปเจอลูกค้าเรา มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ถ้าคุณไปทางที่คุณอยากไป แต่ไปแล้วไม่เจอลูกค้าคุณ นึกออกไหม ดังนั้นวันนี้คำว่าการตลาดออนไลน์อยากให้กลับมาที่เบสิกแน่นๆว่า ลูกค้าเราหน้าตาเป็นยังไงกันแน่วะ แล้ววันๆเขาทำอะไรเสพสื่ออะไร ใช้เวลากับอะไร เราจะตัดสินใจซื้อจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย นึกออกป่ะ ขอบคุณคุณชัยนานะคะ หรือคุณชินานะคะ เนาะ แล้ว หลักการสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะ วันนี้เรายังไม่ได้แบบว่าจะไปเจาะอะไรนักหนา มาดามไม่ได้อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่อง แต่เรายังอยู่บนจุดยืนเพจเนี้ย คือเราเป็นเพื่อนให้คุณคิด มาดามชอบทำให้คุณคิด มาดามไม่ได้ให้คำตอบคุณนะ ทีนี้พอเรารู้และทวนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ การหาเงินโดยใช้การตลาดออนไลน์คืออะไร หนึ่งเข้าใจก่อนว่าการตลาดคือวิธีการที่ทำให้คนเจอเรา สอง ดูต่อเขาเจอเราแล้วเขาเจออะไรอ่ะ มันน่าสนใจไหมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราขายสิ่งที่เขามาเจอเราแล้วอ่ะ สำคัญมากกว่าเท่ากับการตลาด ห้ามลืมเบสิกเรื่องพวกนี้เด็ดขาด แล้วคุณถึงจะรู้ข้อสุดท้ายก็คือว่า อะไรคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องทำคือไม่ทำไม่ได้ โอเคไหมแต่คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณต้องทำอะไรถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณทำธุรกิจอะไรลูกค้าคุณเป็นใครแล้วเส้นทางที่ดีที่สุดของคุณคือเส้นทางไหน คุณจะไม่รู้สิ่งที่คุณต้องทำ ทำสิ่งที่ต้องทำให้ครบก่อน แล้วค่อยไปทำสิ่งที่ควรทำ ควรทำคือถ้าทำยิ่งดีฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เข้าใจยังมีชีวิตอยู่กดหัวใจซิแชร์หรือยัง สิ่งที่ต้องทำคือไม่ทำไม่ได้ไม่ทำคือ drop ไม่ทำคือไม่รอด แต่ควรทำคือถ้ามึงทำก็คือยิ่งดี แปลว่าอะไรต้องทำสิ่งที่ต้องทำ ก่อนสิ่งที่ควรทำนึกออกปะแล้วสุดท้ายถึงค่อยไปทำสิ่งที่น่าทำคือมึงอยากทำเอง แต่มันไม่ได้จำเป็นต้องทำมันไม่ได้ควรทำ คำถามก็คือวันนี้พวกเราแยกออกหรือยังว่าเวลาเราจะขายของหรือเราพูดถึงการตลาดออนไลน์อะค่ะ อะไรคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำสำหรับเราอะไรคือสิ่งที่เป็นควรทำสำหรับเราแล้วเหลือๆคือสิ่งที่น่าทำคือเราสนใจ แต่มันอาจจะยังไม่ต้องทำตอนนี้ หรือไม่ได้ควรทำ ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเราด้วยซ้ำ แต่เราแค่สนใจอะ วันนี้สิ่งที่มาดามเห็นนะ แล้วทำให้ทุกคนน่ะเสียเวลาและเสียโอกาสคือ คุณไปทำแต่สิ่งที่น่าทำ แต่คุณไม่ได้ทำสิ่งที่ต้องทำให้ครบ เคลียร์ไหม ขอบคุณนะคะ คุณณัฐกรและทุกๆท่าน ถ้าคุณจะถามต่อว่า มาดามคะแล้วสิ่งที่หนูต้องทำคืออะไร มาดามรู้น้อยกว่าคุณนะว่าคุณทำอะไรอยู่ ดังนั้นน่ะ วันนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่ไหมคะ คุณใช้เวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ทุกโมเมนต์ขณะจิตที่ว่าง ทบทวนตัวเองวันนี้กูขายอะไร ลูกค้ากูคือใคร และจริงๆแล้วเนี่ย เคยเอาแบบว่าจิตวิญญาณเราจินตนาการว่าไปสิงลูกค้าเราหรือเปล่า วันๆลูกค้าเราเนี่ย พฤติกรรมเขาคืออะไรตื่นจนหลับ ถ้าคุณอ่านออก ถ้าคุณรู้ ถ้าคุณหมั่นสังเกต ถ้าคุณถามโดยไม่มโน คุณจะรู้ แต่วันนี้คุณจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกค้าคุณเลย แล้วคุณจะไปหลอกหลอนเขาไม่ได้ ถ้าคุณไม่สนใจลูกค้า มัวแต่สนใจอะไรก็ไม่รู้ มัวแต่หาความรู้ตามที่อยากจะรู้ แต่ไม่คิดจะให้เวลาและให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องรู้ คือพฤติกรรมลูกค้าจริงๆอ่ะของคุณ ขอบคุณดิฉันได้ด้วยการกดแชร์นะคะ แล้วก็ อยากฟังหนึ่งประโยคที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ ว่าตรงไหนที่คุณชอบที่สุด ลองพิมพ์มาค่ะ ไม่ได้พิมพ์มาเพื่อให้มาดามรู้อย่างเดียวนะ พิมพ์เพื่อเป็นการสรุปว่าคุณได้เรียนรู้จริงๆหรือเปล่าสำหรับไลฟ์สั้นๆในวันนี้ วิธีการที่จะทำให้เรานะคะ เรียนรู้และเอาไปใช้ได้จริง อันดับแรกคือคุณสรุปสิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ให้ได้ในหนึ่งประโยคก่อน หลังจากนั้นเอาประโยคนี้ไปใช้ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วมาดามจะเชื่อ จะให้กำลังใจคุณต่อว่าคุณน่ะ ได้เรียนรู้และเอาไปทำจริง แล้วเกิดประโยชน์ คุณจะไม่ได้แค่ฟัง แล้วรู้สึกว่าแค่รู้เพิ่มขึ้น การรู้จริงๆ คือเอาสิ่งนั้นไปทำค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้แล้วแยกย้ายกันไป ลองสรุปขอแค่หนึ่งประโยคที่คุณได้เรียนรู้จากไลฟ์นี้ แล้วเอาสิ่งที่คุณสรุปได้ในหนึ่งประโยคนี้ไปทำใน 24 ชั่วโมง มาดามเชื่อว่าการหาเงินออนไลน์ เรื่องของการตลาดนั่นนี่นู่นของคุณจะดีขึ้น สวัสดีค่ะพี่แก้วตานะคะ แล้วก็ สุดท้ายคนเราวัดกันที่ตอนทำอ่ะ ใครทำเยอะกว่า ใครเรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองทำได้เยอะกว่า แล้วใครปรับปรุงพัฒนาเร็วและไม่หยุด มาดามว่าคนเรามันวัดกันตรงนั้นว่ะ นะคะ ไปละ มีหลายอย่างที่ต้องทำ ช่วงนี้ไม่ได้มาบ่อยนะคะ ไม่ต้องคิดถึง ว่าง มีแรงก็จะมานะคะ แล้วก็จะมาแบบเน้นๆแบบนี้ เพราะว่าเอาจริงนะ จากวันนี้จนถึงสิ้นปีอ่ะ มันเหลืออีกไม่กี่วัน และมาดามเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมาย มีความจำเป็น มีความเร่งรีบหลายๆอย่าง ดังนั้น อย่าเสียเวลาเยอะ ในเรื่องของการคิดสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องคิดนะคะทำสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำ ด้วยภาวะของปีนี้ อะไรตัดได้ตัดนะ แล้ว คุณจะพักก็จะได้พักได้เต็มที่ นึกออกป่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำสักทีแล้วมัวแต่คิดแล้วตอนพักก็ไม่พัก คุณจะเหนื่อย แต่คุณไม่เห็นผลอะไรเลยให้มันดีขึ้นน่ะ นึกออกป่ะนี่คืออาการที่หลายคนเป็น คือเสียเวลาคิดในส่วนที่ไม่จำเป็นต้องคิดแต่ไม่ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ทำให้ทุกอย่างมันติดค้างอยู่ในนี้แล้วตอนพักก็พักได้ไม่เต็มที่สรุปเหนื่อย24ชั่วโมงไม่มีอะไรดีขึ้น จนถึงสิ้นปีก็คือเครียดเหมือนเดิมฐานะ น้อยกว่าหรือเท่ากับเดิม แล้วมีแต่ความทุกข์อย่าเป็นแบบนั้นนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาดูที่มาแชร์ที่มาคอมเมนต์ขอบคุณทุกหัวใจและยิ้มคอมเมนต์และการแชร์ เราไว้พบกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะคุณหญิงนะคะคุณแพทหรือคุณพัทนะคะคุณพี่โสภาและทุกๆคน ใครที่มาดามไม่ได้อ่านชื่อหรืออ่านไม่ทันไม่ต้องน้อยใจนะคะ คุณได้ประโยชน์มาดามดีใจที่สุดแล้ว เราไปพบกันใหม่ค่ะอย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ